สวัสดีค่ะ พบกับช่องนิก้า channel นะคะ วันนี้ก็จะพามาดู เขาเรียกบอนสีใช่ไหม
เพชรเจ็ดสี ชื่อมัน
ชื่อ
เพชรเจ็ดสี
เพชรเจ็ดสีนะคะ นี่นะคะต้นนี้นะคะ อันนี้ก็ราคา 10,000 บาทนะคะ
แบ่งกันที่ไหนนะ
อันนี้ราคา 10,000 บาท มันแพงที่
เพชรสลักแสง มันแพงที่อันนี้ป้าติ๋ว
อ๋อ
มันฮาร์ปมันด่าง
มันคืออะไรด่าง
มันป้ายกันแล้วป้ายข่าวแล้ว
อ๋อ แล้วมันชื่อเพชรเจ็ดสี
เพชร ใช่ครับเพชรเจ็ดสี
อ๋อ แล้วมันยังไงโดนแดดได้ไหม
ได้ โดนแดดได้เลี้ยงได้ปกติเลยครับ
อ๋อ แล้วมันจะโตขนาดไหนอะถ้าโตสุด
ไปดูกันได้ครับ
โตเท่าบอลปกติเลยป้าติ๋วประมาณ
ในที่กับเกลือนี่
ประมาณนี้เหรอ
เนี่ยใช่ครับ
ต้นใหญ่อายุ5ต้นเล็กอายุ 400แต่กำลัง
อืม โอเคนะคะ อันนี้ เพชรเจ็ดสี นี่ราคา10,000นะคะ
เทียบได้ สีผมจะสีทอง
อันนี้บอนกระดาษด่าง เท่าไหร่ลูก
3,500ครับ
อ๋อ อันนี้ 3,500นะคะ ทั้งสามต้นนี้เลยต้น
ต้นละ3,500
นี่นะคะ บอนกระดาษด่าง
แต่เอาไปไม่ใช่
ที่กับเกลืออันนี้ผม
อันนี้เราเอาไปแยกเองใช่ไหม
ใช่ครับ ทำได้ครับ
แสนคำแมน
ใช่ครับอยู่ในเตาขุนแผน
ทำไมจำได้หมดเลยล่ะ <laughs> เก่งจัง แสนคำแมน เท่าไหร่นะครับ
ใส่ข้าวแมน1,800ครับ
1,800นะ อันนี้แสนคำแมนนะคะ ดูใกล้ๆเนาะ อันนี้คืออาจารย์มั่น เท่าไหร่ครับอันเนี้ย
ประมาณ1,500ครับ
อาจารย์มั่น 1,500 นะคะ
ยังไม่มาเลยเมียผมกำลังมาเนี่ยไหนก็ไม่รู้
อะไร
พี่เจ้าเกลือ
ไหนไปเอาไหน
กำลังมาไปเอาเท่าไหร่
ฮะ
ให้ดูใกล้ๆ
ที่บ้าน
แล้วก็ไม่มาเลยมาเช้า
ก็มันเพิ่งตื่นผมมาก่อน
ต้นนี้ ไกรทองประเสริฐ
ไก่ทองประเสริฐ
ไม่ใช่
นะคะ
มันยาวสีน้ำตาลอ่อน
เดี๋ยวเราจะหมุนให้ดู
ผมไม่สี
ยาก็มาดีนะ
ผมยางถูกกว่า ผม
เท่าไหร่ลูก
มานี่ผมขาย1,500
2,000ครับ
2,000นะ ไกรทองประเสริฐ นี่นะคะใบสวยเนาะ
ลองไว้ก่อนเลย
เราต้องเปิดตำราไหม
อันนี้ก็ 5,500
ไม่ต้องเดี๋ยวจำเอา
นะ 2,000นะคะอันนี้
มาคนเดียวเลยวันนี้
หนึ่งใบอันนี้มีอยู่ 2 ใบเดี๋ยวถ่ายใบนี้ให้ดู
อ๋อเหรอถึงว่าคนไปไหนหมด นั่นนี่ คนไปทอดกฐินกันนี่เอง
นี่นะคะ
เอาพักนะเดี๋ยวมา
ใครสนใจสั่งได้นะคะ ลูกไม้อาจารย์วิรัต
ใช่ เนี่ยฮะ 70,000
ให้ดูใกล้ๆเนาะ ต้นนี้เท่าไหร่นะ
ต้นนี้ 2,500
มาแล้ว
2,500โอเคมี3ใบนะคะ มี 2,500
นี่พี่เกลือมาแล้ว
พี่จะบอก
เนี่ยพี่
เขาจะเลือกมาพี่ด้วย
ราคาส่งพี่ เนี่ยครับต้นใหญ่พี่
อันนี้ 2,500นะคะ
เพิ่งแยกมาพี่ดูก่อนนะไม่ใช่ว่า
อะไรอาจารย์วิรัตนะ
ใช่ครับต้นไม้ลูกไม้
เพิ่งแยกมาไม่ใช่
<laughs> ลูกไม้อาจารย์วิรัต
อาจารย์วิรัต
เพิ่งแยกจากทะเลแล้ว พี่ดูเลย
อันนี้คือ นายเมือง
นี่ในจานนวดเที่ยว
400 ครับราคาส่งนะพี่
นายเมืองเท่าไหร่ลูก
ในเมือง3,500ครับ
โหสวยเนาะ
ดูต้นใหญ่เทียบไปเลยก็ได้ ต้นใหญ่
นายเมืองนะคะนายเมือง3,500
นี่ก็เกลือพี่ราคาส่ง มันถือว่าพี่เลือกเลยเดี๋ยวผมไลฟ์ก็หมดแล้วเนี่ย
นายเมืองนะคะนายเมือง3,500
เพิ่งแยกมาไง
เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะคะ
พี่เลือกไปเลย
พี่พริกเกลือ500
ดูมันผมบ๊อบแต่ไม่ใช่มันไม่มี
นายเมืองนายเมือง3,500
ถ้าเกิดว่าผมยาวมันจะยาวเลยแล้ว นี่สะดือตรงนี้คือว่า 500ครับ มาพี่
อันนี้นายจันนายจันเท่าไหร่ลูก
ไก่แก้วตาเสือ
ในจานนวดเที่ยว3,500เหมือนกันครับ
นายจันหนวดเขี้ยวนะคะ3,500
กิน นอกพี่
นายจันหนวดเขี้ยว3,500เดี๋ยวถ่ายใกล้ๆนะคะ
เพิ่งแยกมาไงมันก็เลยยังไม่แข็งแต่ต้องอบอีกแล้วแยกมาข้างยางมันเลยยังไม่แข็งไง แยกเมื่อกี้ให้เมีย โอเคพี่
ต่อไปอันนี้นายทองเหม็น
800ครับ
ใช่ครับ
นายทองเหม็นเท่าไหร่ครับ
ถ้าท้องเหม็นก็3,500เท่ากัน
3,500เท่ากัน
400
ใกล้
400ครับ เลือกเลย ก้ามมันยังไม่เข้มมันยังเด็กอยู่ แยก
อะไร
อันนี้นะนายอะไรเนี่ยนายดอก
อันนี้
นายดอก
นายดอกรัก
นายดอกรัก
ใช่ครับ
2,200
ใช่ครับ
นายดอกรักอันนี้นายดอกรักนะคะ
ถามได้นะพี่ครับไม่ต้องรีบ
ไม่มี
เดี๋ยวถ่ายให้ดูทีละใบนะคะ นายดอกรัก
ต้องอบสัก2 วัน ต้องอบ
ถามได้นะพี่เอาคนละครึ่งนะ300ครับ
ดูกันได้พี่
นายดอกรัก 2,200
อ๋อ
ไอ้นี่อันนั้นไอ้นั่นอะไรนะ มหาเทพ
อันนี้เสน่ห์จันขาวธรรมดานะคะ อันนี้1,200
เล็บมาก
1,200
เยอะไหม เนี่ย เอาแค่เนี่ย โอเคไว้ ร้องมาร้อง ไม่ได้
เสน่ห์จันขาว
การต้นไม้ ตอนนี้ไปเถียงมากเลยพี่กับเดือน
1,200ค่ะ 1,200
ทำไมเถียงอ๋อนะไม่เนี่ยพี่เราว่า
เสน่ห์จันขาว
ชอบปั่นเนี่ย แต่รู้แล้วมันใช่ ก็ไปดู
อันนี้นางไหม เท่าไหร่ลูก
นางใหม่ 400ครับ
ได้เนี่ยพี่ดูตรงป้ายตรงนี้
นางไหมนะคะอันนี้นางไหม400 ค่ะ
ได้ ไหนอ่ะ
โอ้พี่เก่งอ่ะจำได้ทุกตอน
เห็นปะ
400ค่ะ400
เนี่ยปะอ้วนเนี่ยเขาเรียกเอวตรงเนี้ยพี่รันเนี่ย มันจะอ้วนแต่ถ้าเกิดว่าเอวยาวๆ
หมดนี่เลยเหรอ
ใช่
มันจะเป็นตรงเดียว
ยาว
อันนี้นางไหมนะคะเดี๋ยวถ่ายให้ดูใกล้ๆนะคะ
เนี่ยอ้วนเห็นไหมเนี่ย เนี่ยตรงกลางเนี่ยอย่างเงี้ยอ้วน
นางไหม
แล้วก็
ใช่
400
สวยเลย เนี่ยมันจะอ้วน
อันนี้พระลักษณ์นะคะพระลักษณ์1,600ค่ะ
ถามได้ครับรู้
เราได้นะต้นกัน
ได้
พระลักษณ์1,600 นะคะ
หมดแล้ว แล้วเนี่ยอันนี้กูต้องไม่อบอีกนะดูดิมันแยกมา
ให้ดูใกล้ๆนะคะ
คือแน่นข้างในแต่ต้นมันใหญ่อบมันก็แป๊บเดียวนะ อบมันก็คือเนี่ยว่าเนี่ยตรงนี้มันจะอ้วนเห็นไหมเนี่ยทางขอบเนี้ยที่ร้านเนี่ย
สวยนะเนื้อใบอ่ะ พระลักษณ์ค่ะพระลักษณ์ 1,600ค่ะ
ถ้าผมยาวยาวเดี๋ยวก้านก็เข้ม จะเป็นไร มีร้านนะ
ค่ะถ้าใครชอบก็
อ๋อไปอบมาหน่อยมันไม่ทันอย่างนั้นต้นเล็กหน่อยอะกลม
สนใจสั่งมาได้นะคะ
แต่มันเล็กอ่ะ
อย่าลืมกด ไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องพี่ติ๋วนิก้านะคะ
แล้วอ้วนมันไม่มีพุงไง
เดี๋ยวพบกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
อันนี้สวยจังเลยตอนนี้